ครับ นี่ทุเรียนครูตัดแต่งกิ่งไว้พอแล้วครับ แล้วไม่ตัดไม่แต่งอีกแล้วครับ เนี่ยครูจะปล่อยให้พวกแขนงพวกอะไรมันขึ้นครับ ให้มันขึ้นให้มันเต็มครับ ทุเรียนครูไม่สวยนะครับ เพราะว่าใบเขาไม่เต็มสักที ก็เลยไม่สวยครับ รอให้เขาใบเต็มก่อน พอใบเต็มแล้ว ถึงจะดูดีครับ มันถึงจะสวย เพราะว่าครูตัดแต่งกิ่งไว้ เมื่อทีแรกครูก็เอาไว้กิ่งไว้เยอะครับ ตามหลักวิชาการก็จะให้ไว้20ถึง25กิ่ง มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่พอเรามาทำแล้วมันไม่ใช่ เราต้องดูสภาพของต้น บางต้นแล้วก็10กว่ากิ่ง บางต้นก็แถวแถว10กิ่งครับเนี่ย เพราะว่าเราต้องดูความสมบูรณ์ของต้นด้วย เราต้องทำไปตามต้นไม่ใช่ไปทำตามหลักวิชาการ2025มีเท่าไหร่เอาไว้หมด มันไม่โตครับ อันนี้ครูเถียงเลย เพราะว่าครูเป็นคนทำครูเถียงเลยครับ ไหนจะกิ่งแขนน่ะกิ่งแขนออกกิ่งแขนงเนี่ยก็เรียกกิ่งแขนออกไปแล้วก็ยังจะมีกิ่งนิ้วแตกออกอีก มันไม่ใช่นี่น้อยครับ จะไปเอาไว้ตามหลักวิชาการครูรับรองเลยว่าไม่โตครับ ต้องเราเอาไว้สัก10กว่ากิ่งเนี่ย10กว่ากิ่งกิ่งหลัก ๆ มันเนี่ย เดี๋ยวมันก็แตกกิ่งแขนออกอีกครับ มันถึงจะเป็นทรงพุ่มครับ นี่คือการตัดแต่งกิ่งของครูนี่นะครับเพื่อนๆ